เอาเซลล์พืชแล้วก็ของก็ตามที่จดไปนะ แล้วก็สรุปทำกันที่ไหน เฮ้ยทำกันที่ไหนทำกันที่ไหน
บ้านใครก็ได้ไม่ซีเรียส
อ๋อแล้ว
บ้านการ์ตูนไหม
ไม่ ก็ได้นะ แล้วใครจะออกอะไรบ้างยังไง
ออกงบคนละห้าสิบ
เฮ้ย
พอใจปะ ได้ไหมห้าสิบ
เฮ้ย เฮ้ย มันตั้งแต่ที่ครูมอบหมายงานแล้วนะเว้ยนั่งเล่นแต่โทรศัพท์ไม่ฟังครูอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ก็มันต้องมันคืองานกลุ่มอะแก มันต้องทำช่วยกันป่ะ
เฮ้ยมีหน้าที่คิดก็คิดไปดิ
เออ
แล้วถ้าถามแกเคยตอบป่ะ
เออเราก็ตอบอยู่ไง
ว่าอะไรยังไงอะ
เอาแล้วก็เราก็ตอบอยู่ไง
ถ้างั้นก็ไม่ต้องทำเลยกลับ
เชิญ ไม่แคร์เฮ้ยแก กูส่งข้อความมาบอกว่าถ้าใครไม่ส่งงาน present ติดศูนย์อะเอาไงดี เฮ้ยเราไม่อยากติดศูนย์อะติดศูนย์แม่ด่าแน่ๆเลย
เว้ยถ้าเราไม่ไปคุยกับเพื่อนมันดีๆ แล้วแบบติดศูนย์นะเว้ยคือศูนย์
แล้วเราจะเอายังไงล่ะ
ศูนย์ มันไม่เหมือนไข่ที่ต้องเอาไปต้มกินได้ประมาณนี้นะ
คือเราต้องยอมง้อมันเหรอ
ก็เราก็ผิดไงที่เราไปวีนเขาก่อนอะใช่ไหมล่ะ
มันก็ผิดทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
ก็ มีอะไรหรือเปล่า
เห็นข้อความที่ครูส่งเข้าไปในไลน์หรือยัง
เห็นแล้วอ่ะอืมศูนย์
เห็นแล้ว แล้วจะเอายังไง
ว่า จะมาขอโทษที่
ไม่ได้ฟังพวกเธอตั้งแต่
อืม
พวกเราก็ขอโทษนะ
ก็ขอโทษ เพราะว่าเราไปวีนแกก่อนไง
เฮ้ยไม่เป็นไรเราทำตัวไม่ดีก่อนเองอะ
มาถ้างั้นเราก็มาทำงาน
ถ้า ทำงานช่วยกันเนาะเดี๋ยวได้กินศูนย์จริง
อืม
ๆ โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกแก
อะไรวะแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ผู้ส่งคะแนนที่เราทำงานพรีเซนเตอร์เมื่อกี้
ส่งคะแนนได้เท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูรายชื่อชิกลุ่มกลุ่มเราได้เท่าไหร่
ซูมดู ซูมดู
เฮ้
เฮ้ย
ยเย้เฮ้ยผ่านเลย
เย้ เฮ้ยผ่านแล้วอืมโอเค โอเค
อีคัดเก่ง เฮ้ย ไม่ติดศูนย์ว่ะเจ๋วเล
เย้ ผ่านแล้วเย้ตอนนี้ต้องฉลองไหมอ่ะ
ย
จะหลอก
ฉลอง
ฉลองฉลอง
เราไหม
ใช่
ไหม
มีเงินเหลือด้วย
ไปไปไปกินหมูกระทะกัน
ความสามัคคีนี้เป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่ง ซึ่งหมู่ชนอยู่ร่วมจำเป็นต้องมี ต้องถนอมรักษา และต้องนำมาใช้อยู่สม่ำเสมอ ถ้าแต่ละฝ่ายเข้ามาร่วมทำงานด้วยความตั้งใจดี ด้วยความสามัคคี ด้วยความรู้ความสามารถ และด้วยความคิดที่สร้างสรรค์ งานก็เสร็จสมบูรณ์งดงามตามประสงค์ทุกอย่าง พระบรมราโชวาท ในหลวงรัชกาลที่เก้า